วิธีหาเบ็ด Luminescent Oath ในอัปเดต Luminescent Cavern ให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลย โดยที่ในคลิปผมจะใช้กระจกเป็นพื้นที่แรกในการเดิน โดยวิธีการสังเกตให้มองหาประตูสีแดง มันจะอยู่ทางด้านซ้ายถัดไปจากประตูสีแดง โดยที่ราคาของเบ็ด Luminescent Oath นั้นอยู่ที่ 1,500,000 โดยวิธีการได้รับนั้น คุณจำเป็นที่ต้องปลดล็อก Bestiary ทั้งหมดของ Luminescent Cavern โดยที่สามารถใช้เงินซื้อได้ในราคา 1,500,000 C Status ของเบ็ด Luminescent Oath มี lure speed อยู่ที่ 85% Luck อยู่ที่ 100% Control อยู่ที่ 0.18 Resilience 10% และ Max Kilo อยู่ที่ 25,000 ความสามารถของเบ็ดคือเมื่อทำการโยนเบ็ดและติดปลา passive จะมีการฟันปลาและเพิ่ม progress bar เล็กน้อย และจะลด control เพื่อเพิ่มอัตราการฟันปลาและบวก progress speed และมีโอกาสตอนเริ่มตก จะเพิ่ม progress bar ทันทีประมาณ 40-50% และสามารถติดเอฟเฟกต์พิเศษได้ดังนี้ 1. Mastered 2. Luminescent ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งสองนี้จะทำการเพิ่มราคาของปลายกระดับขึ้นมาหลายเท่าเลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดของเบ็ด Luminescent Oath ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ